สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ พามาดูอีกคันนะครับ ที่ผมรอคอยที่ผมอยากจะดูมากที่สุดครับ นี่ขวัญใจชาวนาครับรถตีดินนะครับ โอ้ช่างนั้นเล่นใหญ่เล่นเต็มครับจัดใหญ่มาก นี่ก็หมายถึงนะครับดูโครงสร้างครับด้านหน้าก็จะเป็น เลสนะครับ โครงสแตนเลส ด้วยจุดประสงค์ของช่างนั้นก็คือว่า ป้องกันสนิมครับรถตีดินนี่ มันบางเขตบางพื้นที่นะจะเป็นดินเค็มดินอะไรประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นที่ดูครับชุดปั๊มแท่นปั๊มแล้วก็ ดีไซน์ดูโล่งมากครับดูโล่งซ่อมบำรุงง่ายแล้วก็หัวยกได้ แล้วภายในหรูหรามากครับหรูหรา ราคาไม่แรงด้วยนะครับสำหรับอู่นี้ หรูหรามาก ดูครับ ทั้งจอทั้งเครื่องเสียงจัดเต็มชุดใหญ่ครับ สวยสวยมากครับสวยมาก ที่สำคัญดูครับใช้เลสสแตนเลสหนาครับเพราะว่าเขามีเลเซอร์เป็นของตัวเองครับ เครื่องตัดเลเซอร์ของตัวเองทั้งหมดนะครับดู โครงสร้างครับโครงสร้างของโรตารี่ครับ มีแค่ ชุดเฟืองท้ายชุดขับครับที่เป็นเหล็กครับ ฝานี่หนามากครับแล้วเป็นฝาสแตนเลสด้วยครับดู โครงสแตนเลส ฝาข้าง ช่างนั้นให้จัดหนาครับชุดหูชุดอะไรครับชุด เขาให้นิยามว่าจุดเนี้ยนะมันจะเป็นแบบ ชุดน้ำชุดเลนชุดอะไรนะครับจะกระเด็นขึ้นมาครับจึงจำเป็นต้องเป็นสแตนเลสครับเพื่อป้องกันสนิมแล้วก็โครงสร้างแข็งแรงครับ แม้กระทั่งด้านข้างนะครับ จัดใหญ่จัดเต็มมากครับผมชอบมากเลยครับแล้วถามราคาราคาไม่แรงครับ ราคาไม่แรง ดู มีทั้งแบตทั้งอะไรลังเครื่องมือครับดูเนียนตามากครับ โล่งครับโล่งโล่งสวยสวยมาก โดยส่วนตัวผมก็ชอบนะผมว่าการดีไซน์ของเขานะมันไม่เหมือนใครดี ไม่จำเป็นต้องใหญ่ต้องรกมากไม่เฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องอะไรมาก ดูช่วงล่างเขาครับ จัดแมงป่องให้ ดูตำแหน่งครับนี่อีตันนะครับอีตัน ตัวเดินใหม่ สุดแล้วครับสุดแล้วครับ <laughs> เป็นอีกค่ายที่ผมแนะนำนะครับผมแนะนำ แล้วก็ที่สำคัญนะหางตีเนี่ยก็คือเขาถึงกันหมดครับทุกอู่เขาถึงกันหมดครับ หางตีอ่ะเขารู้ว่าหางสไตล์ไหนต้องตีหนักตีเบา ขวัญใจชาวนาครับขวัญใจชาวนาช่างนันจัดให้ สวยครับ แล้วเฟอร์นิเจอร์มันไม่รกมากมันก็จะเน้นเบาครับแล้วโอ้โหคานของสแตนเลสอะไรครับ เยอะมากครับ เครื่องยนต์ก็สเปคเดียวกันทั่วไปกับทุกอู่นะครับสเปคก็คือสเปคเทพ